เราจะมีการแนะนำให้พี่ๆนะคะ ใครที่สั่งนกฟาร์มเรานะคะ ถ้าสั่งนกไปเราจะมี service การดูแลให้นะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามในการเลี้ยงนกได้ แต่ถ้าใครสั่งเป็นคู่นะคะ เราจะมี service หลังการขายให้ ก็คือการแนะนำในการเพาะพันธุ์ เพราะบางคนสั่งเป็นคู่ส่วนมาก จะตอบโจทย์การเพาะพันธุ์อยู่แล้วนะคะ เราก็จะมีการแนะนำให้ถูกวิธี และก็การดูแลทั้งความทันสมัย แล้วก็การเป็นธรรมชาติแบบที่ฟาร์มเราประสบความสำเร็จในการเพาะพันธุ์ แล้วก็การเลี้ยงนกหัวจุกนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากได้แบบไหน เราตอบโจทย์ให้พี่ได้นะคะ ขอแค่พี่บอกจุดประสงค์ของพี่มาว่าพี่ชอบแบบไหน พี่อยากต้องการเอาไปทำอะไรนะคะ เพราะว่าถ้าพี่ไม่บอกเรา เราจะไม่สามารถ บอกพี่ได้ว่าพี่จะต้องทำยังไงเนาะ อย่างเช่นพี่สั่ง นกไปนะคะ ถ้าคนทุนน้อยกระต่ายจะแนะนำให้เอาลูกเชื้อไปนะคะ เพราะการเอาลูกเชื้อไปใช้ทุนน้อยแต่มีข้อดีข้อเสียของการสั่งนะคะ ถ้าพี่เอาอาลูกเชื้อไปพี่ก็จะต้องลุ้นนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันก็จะออกได้อ่าสาม step นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่สั่งไปนะคะ เราจะมีวิธีการแนะนำให้ แล้วก็สำหรับคนที่มีทุนเยอะก็สั่งสีชนสีไปนะคะ สั่งเป็นคู่ เราจะมี service หลังการดูแลการเพาะพันธุ์ ถ้าพี่เพาะไม่เป็น พี่อยากเพาะวันหนึ่งพี่เอาไปเลี้ยง แล้วพี่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเลี้ยงไปแล้วมีความสนุกและอยากจะทำการลองเพาะดูบ้างแบบที่เอ๊ะเขาทำกันเขาก็ทำออกกันนะคะ แล้วจะทำยังไง สมมุติถ้าพี่สั่งนกกับฟาร์มที่ไม่มีประสบการณ์ เจ้าของฟาร์มไม่มีประสบการณ์อะไรให้พี่เลยนะคะ สั่งสั่งนกไปถึงแม้ว่าพี่จะได้นกในราคาที่ถูกนะคะ แต่ว่าพี่ต้องมืดแปดด้านกับการที่พี่จะเพาะพันธุ์ เพราะส่วนมากลูกค้าที่ทักกันมานะคะ ที่เป็นลูกค้าฟาร์มกระต่ายกระต่ายจะมีการแนะนำให้ มีประสบการณ์ในการเลี้ยงให้นะคะ จากประสบการณ์จริงจากคุณอ๋องนะคะ แล้วก็ สำหรับคนที่ทักเข้ามานะคะ ซื้อนกจากที่ไหนไม่รู้แล้วทักเข้ามาถามรายละเอียดแล้วก็ถามข้อมูล ถามอาประสบการณ์การเลี้ยงนะคะ กระต่ายจะไม่ได้ให้ เพราะว่าไม่ได้เป็นลูกฟาร์มนะคะ พี่ๆก็ต้องทักไปหาเจ้าของฟาร์มที่พี่สั่งมา อันนี้เป็นอะไรที่พี่ได้มากมากที่สุดจากฟาร์มเราเลยนะคะ มีทั้งการเลี้ยงนก มีทั้งประสบการณ์เลี้ยงขั้นตอนการเลี้ยงพื้นฐาน กระต่ายจะมีให้ในคลิปหน้าเฟซนะคะ ก็สามารถติดตามกันดูได้ แต่ถ้าใครอยากได้ การเลี้ยงที่เจาะลึกกว่านี้นะคะ พี่ๆก็ต้องมาเป็นลูกฟาร์มเรานะคะ เราก็จะมีสิ่งดีๆให้พี่ๆแน่นอนนะคะ แล้วก็ฟาร์มคุณอ๋องนะคะ เราจะมี ตอบโจทย์พี่ๆ ขอแค่พี่บอกจุดประสงค์มานะคะ เราจะแนะนำให้นะคะ โอเค ใครสนใจก็ทักแชทจองกันได้